ฮะ
ถ้าสมมติว่าความรู้สึกคุณโดนแบบนี้บ้างอะคุณจะทำตัวไงครับ
ก็
ไหนคุณลอง มาเป็นผมดูสมมติว่าตัวเองเป็นผมอยู่ตอนเนี้ย
สมมติว่าเจเป็นอาทิตย์ใช่ไหม เจก็จะถอยตั้งแต่รู้ว่าเขามีคนที่เขาชอบอยู่แล้ว
ผมเป็นคนเห็นแก่ตัวดิ แต่ว่าผมก็เข้าใจไงในเมื่อไม่อยากให้ผมจีบผมก็ไม่จีบ แล้วนี่แถมยังมาไล่ผมอีก นี่คือรังเกียจผมเหรอครับ
ไม่ได้รังเกียจก็บอกว่า
ทำไมคนคุยคุณมันดีเลิศประเสริฐขนาดนั้นเลยเหรอ
อะไร
เป็นใครครับทำไมผมต้องถอยให้ตลอดอะผมก็เป็นผู้ชายเหมือนเขาอะ ในเมื่อเขายังไม่ได้เป็นแฟนคุณผมก็ต้องมีสิทธิ์ปะ ทำไมอะคุณจะชอบเขามันก็เรื่องของคุณดิคุณจะชอบเขามันก็เรื่องของคุณผมจะชอบคุณมันก็เรื่องของผมปะ
เขายังไม่ใช่ ไม่ เขาไม่ใช่แฟนเจตอนนี้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่เป็นปะ
ก็เขา คุณจะชอบเขามันก็เรื่องของคุณไงแต่ผมจะชอบคุณมันก็เรื่องของผมหรือเปล่า
เจไม่ได้แค่ ยังมีอะไรให้ชอบอะถามจริงๆ แบบ มีอะไรที่ทำให้อาทิตย์ต้องเห็นแก่ตัว
มันก็เหมือนที่คุณเห็นแก่ตัวไปชอบเขาอยู่ฝ่ายเดียวไง ทำไมคุณยังมีสิทธิ์ชอบเขาเลยแล้วทำไมผมจะไม่มีสิทธิ์ชอบคุณนะ
แต่เขารู้ว่าเจชอบเขานะ
แล้วผมไม่บอกคุณเหรอว่าผมชอบคุณอะ
เจก็ชัดเจนมาตั้งแต่แรกว่าเจชอบเขาแล้วเขาก็รัก
แล้วผมไม่ได้บอกคุณเหรอว่าผมชอบคุณอะ
แต่เจมีคนคุยแล้วไง
คุณบอกว่าคุณชัดเจนผมก็ชัดเจนกับคุณเหมือนกันอะ ผมก็ทำทุกอย่างเหมือนคุณหมดเลยอะ ผมไม่ชัดเจนตรงไหนครับ รู้ไหมว่าผมแพ้อะไรเขาแค่ข้อเดียวที่ผมมองเนี่ยผมไม่ได้แพ้อะไรเขาเลย ผมแพ้แค่ผมมาทีหลังเขาแค่นั้นเอง ผมเชื่อว่าถ้าผมมาก่อนผม จีบคุณติดแน่นอนอะ
มั่นใจได้ไง
มั่นใจเลยครับ เวลาผมอยากได้อะไรผมก็ต้องได้อะ ผมก็จะพยายามให้ได้มันมาสุดท้ายแล้วอะ ตายมันจะยากแค่ไหนผมก็จะพยายาม
แล้วก็ อาทิตย์ไม่ได้แพ้เขาแค่ข้อเดียวนะ แบบ อาทิตย์ไม่ใช่เขาด้วยอะ
ไม่ใช่ครับแล้วผมไม่ได้อยากเป็นแบบเขาด้วย ถ้าต้องเป็นแบบเขาอะแล้วไม่สนใจคุณอะผมไม่เป็นดีกว่า
รู้ได้ไงว่าเขาไม่สนใจ
ถ้าสนใจก็คงมาตอบแชทคุณแล้วแหละเขาตอบคุณหรือยังอะกี่วันแล้วอะ เขาเคยโทรมาหาคุณบ้างปะ
ตอบ เคย ก่อนไปอะนะ
ถ้าคุณสำคัญจริงอะไม่ว่าเขาจะทำอะไรอยู่เขาก็ตอบคุณได้ทั้งนั้นแหละ
แต่ถ้าเป็นเขาเจก็เลือกที่จะรอได้เหมือนกันอะ
คุณไม่ชอบการโดนกักคุณอาจจะโดนกักอยู่ก็ได้นะที่คุณบอกผมวันก่อนอะ
ไม่ แต่ตอนเจอยู่กับเขาแล้วเจมีความสุขไง เจไม่อึดอัด
ก็ที่ผมแพ้คือแค่มาก่อนแค่นั้นเอง อย่างอื่นผมว่าผมสู้ได้อะ ผมก็ดูแลผู้หญิงดีไม่แพ้ใครเหมือนกันอะ
ไม่อะ
คุณบอกไม่ให้ผมจีบผมก็ไม่จีบคุณแล้วนี่ไงเป็นเพื่อนก็เป็นเพื่อนไง
แต่เป็นเพื่อนที่แบบ เจไม่อยากอยู่กับผู้ชาย เข้าใจหรือยัง
แล้วผมมาอยู่กับคุณตอนไหนครับ
นี่ไง อาทิตย์โทรมาอาทิตย์ทักหา
ผมให้คุณพาไปพาวรถนี่ผมต้องจีบคุณเหรอ
ก็นี่ไง เจถึงมาเนี่ย แล้วเจก็บอกว่ารอบนี้รอบสุดท้ายแล้วนะ
จะรอบสุดท้ายเพราะอะไรอ่ะคุณรู้สึกกับผมเหรอคุณถึงอยากออกจากผมอ่ะ
เจไม่ได้รู้สึกกับอาทิตย์แล้วเจก็ไม่อยากเจอแล้ว แค่นั้นเลย
อ้าวถ้าคุณไม่รู้สึกอะไรคุณต้องมาเจอได้สิเพื่อนกันอ่ะ
ไม่เอาเจไม่อยากอยู่กับผู้ชาย เจแค่ไม่อยากอยู่กับผู้ชาย เจไม่ได้แบบไม่ได้รู้สึกกับใครแต่เจอะแค่ไม่อยากอยู่กับผู้ชาย
เพราะอะไรอ่ะ แฟนก็ไม่ได้เป็น
อะไรนะ
ไม่เห็นผิดอะไรเลยคนเราจะคุยกับคนก็ได้ เดี๋ยวสักวันหนึ่งคุณจะเสียดายเวลาทีหลัง
ก็เจเลือกที่จะคุยกับเขาเองอะ
เดี๋ยวคุณก็เสียดายเวลาสักวันหนึ่งอ่ะ
ไม่อะ เจไม่เคยเสียดายเวลาที่เจมีให้เขาเลยสักนิด
คุณโดน เขาทำของใส่ไปเนี่ยคุณหลงเขาเหรอ
ไม่นะ
ทำไมต้องปฏิเสธกันด้วยก็ผมไม่มีเพื่อนเนี่ยก็ผมมีเพื่อนเป็นคุณคนเดียวในโทรศัพท์อ่ะผมก็ต้องโทรหาคุณปะ
ก็หาสิ แต่ถ้าในแก๊งก็มีอ่ะ วันนั้นก็มายืนกันตั้งเยอะไม่ใช่หรอ
ก็ผมไม่มีเบอร์ไง
ก็ขอดิ
ไม่มีครับ
ก็ขอดิ
โทรศัพท์ผมเมมเบอร์ผู้ชายไม่ได้ครับ
เห็นไหมล่ะงั้นก็ไปหาเพื่อนผู้หญิงครับผิด
นี่ไง
ไม่เอา
เอา
ไม่
ทำไมอ่ะ ผมทำอะไรให้ไม่พอใจครับก็แค่ให้มาพาไปพาวแล้วก็อยู่ดีก็ไม่อยากมาอยู่กับผมอ่ะ
เจบอกว่าเจไม่อยากอยู่กับ ใช่ไง
ทำไมอะครับ
ไม่ใช่
ผมไม่ดีเหรอ หรือว่า ผมทำอะไรให้ แล้วทำไมต้องไล่กันด้วยครับทำไมต้องใจร้ายกับผมในทุกครั้งที่เจอกันเลย รังเกียจผมขนาดนั้นเลยเหรอครับผมไม่น่าคุยด้วยเหรอ ผมไม่เคยว่าอะไรกับคุณเลยนะตั้งแต่เจอกันอะ ทำไมคุณถึงว่าผมจัง ไล่ผมตลอดเลย
ก็ว่าได้ว่ามาสิอาทิตย์อยากว่าอะไรจริงก็ว่ามาเลยแล้วเราจะจบไหม
ให้ว่าว่าอะไรครับ
ก็ว่ามาเลย เจแบบไม่รู้ดิไม่รู้ว่าทำไมอาทิตย์ถึงแบบ ไม่รู้อ่ะมันคือ เหมือนเข้าใจอะไรยากอ่ะ
หมายถึงผมเหรอครับ
อืม
ผมทำอะไรผิดอีกแล้วเนี่ย เป็นคนเข้าใจอะไรยากอีกแล้วเนี่ยเพิ่มมาอีกแล้ว
ก็เดี๋ยวบอกว่าเจไม่อยากอยู่กับผู้ชายเข้าใจไหม
ก็ผมอยากอยู่ด้วยนี่นา
ไม่ ไปได้แล้ว
ไม่ <laughs> หมายถึงว่าแค่ บางเวลาที่ควรจะอยู่ไม่ใช่ทุกเวลาครับ ผมไม่ได้หมายถึงอะไรอย่างนั้นซะหน่อย
ไม่เอาไม่เอา
ก็บางเวลาเช่นการพาไปพารถก็แค่นั้นมันไม่มีอะไรมากกว่านั้นเลย
นู่นน่ะไปเลยเจเอารถมาให้
อะไรครับ
ไปพารถน่ะตรงนู้นน่ะ
ทำไมอ่ะ ทำไมต้องไล่กันด้วยอ่ะ อยู่ดีเมื่อวานยังดีอยู่เลยอยู่ดีวันนี้ก็มาบอกว่า ไม่อยากอยู่ด้วยแล้วไม่อยากยุ่งด้วยแล้วอ่ะ
คือ นั่นแหละ
อยู่ดีก็มาบอกแบบนี้แล้วต้องทำตัวไงครับ
ทำตัวปกติเหมือนที่ก่อนหน้านี้ที่แบบเราไม่รู้จักกันเข้าใจไหม ตอนที่เรา
ก็เรารู้จักกันแล้วไงตอนเนี้ย
ก็ตอนที่เรายังไม่รู้จักกันอาทิตย์ก็ปกตินี่ถูกไหม
ก็ใช่ไงก็ตอนนี้เรารู้จักกันแล้วไงครับ
ใช่แล้วเราก็ทำเป็นไม่รู้จักกันแค่นั้นเลย
ทำไมคุณต้อง กีดกันด้วยอะ ถ้าผมจะ
ไปเรื่อย
อะไรไปเรื่อยอะไรครับ ไปเรื่อยคืออะไร
ไปเรื่อยอ่ะ
ไปไหนครับ
กีดกันเลย
เอ้า
เจแค่ไม่อยากยุ่งกับผู้ชายนะเจกีดกัน เจแค่ซื่อสัตย์กับคนคุยเจเนี่ยนะ
ทำไมถึงไม่อยากยุ่งอ่ะ ก็ซื่อสัตย์ก็ซื่อสัตย์ก็ส่วนของคุณไปสิ มันไม่เกี่ยวมันก็ไม่
อาทิตย์ก็เลิกยุ่งกับเจได้ไหม
เกี่ยวอะไรกับผมนี่
โอเคงั้นอาทิตย์ชอบใช่ไหมถ้าจะแบบว่าต่อไปนี้ถ้าเจจะเมินแชท อาทิตย์โทรมาเจก็จะเมินสาย ชอบใช่ไหม แบบ ชอบให้อยู่ดีก็หายไปไม่ชอบแบบพูดตรงๆถูกปะ
คุณชอบโดนแบบนั้นไหมล่ะ
เห็นไหมล่ะ
เอาถามตัวคุณเองอ่ะคุณชอบโดนแบบนั้นไหม
ยอกย้อน ไม่มีใครชอบไงเจถึงมาบอกอาทิตย์ตรงๆเนี่ย
แล้วคุณจะทำทำไมอะครับ
เนี่ยไงครับก็ถึงมาบอกตรงๆเนี่ย
อันนี้คือรำคาญเหรอ
อืม
มากไหมครับ
อึดอัดด้วย
อึดอัดด้วยเหรอ
มาก
เหรอ แค่ไหนครับ อืม
อืม อะไรนะ
ทำไมอะผมหาคำตอบไม่ได้เลยอะเพราะอะไรอะ
ไม่ค่ะมันก็ไม่มีเหตุผลของมันหรอก
ก็ไม่ได้อยากเป็นอันนั้นแล้วไงก็เป็นเพื่อนกันไง ทำไมถึงให้เขาเพื่อนไม่ได้แล้วอะ ทั้งๆที่เป็นคนพูดมาเองอะ
ฮะ อ่ะเป็นเพื่อนได้แต่ว่า ต้องเจอกันในที่สาธารณะเท่านั้นถ้าสมมติว่า มีเรื่องอื่น ทักมาห้ามทักเด็ดขาด
เอาแล้วเราจะเป็นเพื่อนกันได้ไงอะถ้าเราเป็นเพื่อนกันแล้วเราไปเที่ยวด้วยกันไม่ได้อะ
หมายถึงว่าทักแค่เรื่อง เอ่ม
ก็เรื่องพาวรถก็ทักได้ไม่ใช่เหรอทำไมคิดไปไหนอะ แค่เรื่องพาวรถเองอะไม่เข้าใจ
เป็นเพื่อนกันต้องทักแค่เรื่องทั่วไป
ก็ใช่ไงครับก็เรื่องพาวรถนี่มันไม่ทั่วไปตรงไหนอะ
ห้ามโทรมา
ทำไมอ่ะ เอาแล้วถ้าแบบ
ห้ามทักบอกว่าอย่าลืมกินข้าวด้วย
<laughs> เอ้าแล้วทำไมถึงพูดไม่ได้เป็นเพื่อนกันผมคุยกับเพื่อนมากกว่านี้อีกนะ
ไม่เอา
ผมคุยกับเพื่อนนี่ มากกว่ากินข้าวอีกนะ
ห้าม
ผมคุยกับเพื่อนว่า แบบ
ทำไม่ได้ก็ไม่ต้องเป็นไม่ต้องรู้จักกัน
แล้วจะมาห้ามผมได้ไงอ่ะ
เฮ้ยก็จะเป็นเจ
อ้าวผมก็เป็นผมเหมือนกัน
ก็ถ้าเจไม่ชอบอาทิตย์ยังทำอยู่หรอ
ทำไมอ่ะ ก็ผมชอบอ่ะ
ทำไมอ่ะ โอเค
ก็ผมชอบนี่เอ้าอะไรอ่ะ คุณทำอะไร ห้ามหนีหนีทำไม ห้ามหนี เอารถไปเลยไม่ให้หนีเอาไปเลยถ้าอยากหนีก็หนีไปเลยถ้างั้นอ่ะ ถ้าคุณอยากหนีก็หนีเลยหนีเลยถ้าคุณอยากหนีก็หนี
ได้ใช่ไหม
ผมจะได้จำคุณไว้ในนามผู้มาส่งทางก็ได้
โอเค
มามาเดี๋ยวเสียฟอร์มมาขึ้นมาเร็ว ไปส่งผมแล้วก็แยกย้ายจบ
เอาไปเลย
เอาไปไหนครับ
เอาขับไปที่พาวเลยครับ
ไม่ไม่ใช่รถผม
ไม่เอาเจอยู่ตรงนี้
ไม่ใช่รถผม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มันไม่ใช่รถผมไง
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพาวได้
ขึ้นมาเลยครับ
เจจะอยู่ตรงนี้
เอาให้มันจบ
โอเค แต่ว่าไปส่งพาวแล้ว รีบเหรอ เฮ้ย ไม่ไปแหละ ไปเถอะ
ล้อเล่น แซวครับแซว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 เล่นแซวเล่น ขึ้นมาเร็ว ผมหยอกเล่น เอ้า คือ
มีใครว่างมารับเกมปะ
ไม่ต้องนี่ไงผมมารับแล้วนี่ไง
อยู่ที่ ปั๊ม ปั๊มใกล้ๆคาสิโนมารับหน่อย
เดี๋ยว